วันนี้เราจะมาทำชิ้นวางเท้ากันนะครับ เริ่มต้นก็เปิดโปรแกรมเลือก New Part แล้วก็ตอบตกลงมานะครับ ก็จะได้เราวันนี้เรามาเลือก Top Plane กันนะครับ ก็จะได้เป็นเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะคล้ายๆกับ Front Plane ที่เราเคยทำไปแล้วนะครับ แต่สังเกตว่าจะเปลี่ยนจากแกน Y ทางแนวตั้งกลายเป็นแกน X นะครับ เอ้ยกลายเป็นแกน Z นะครับ วันนี้เราก็ วาดไปวาดไปแล้วก็กำหนด diameter ไปเลยนะครับ ซึ่งจะ บางครั้งเนี่ยมันก็จะสะดวกกว่าวาด คร่าวๆแล้วก็มากำหนดทีหลังนะครับ ซึ่งบางทีแบบมันอาจจะผิดเพี้ยนได้นะครับ มันอาจจะเสียเวลาสักหน่อยนึงในการวาดไปแล้วก็กำหนด diameter dimension ไปเลยเนี่ย แต่ว่า มันก็จะทำให้เรามั่นใจว่า ขนาดที่เรากำหนดน่ะมันมันถูกต้องตามแบบ แน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะครับ กับมุม เก้าสิบสอง แล้วก็มุม ลากตรงลงมานะครับ จากนั้นเราก็จะใช้ center line นะครับ เหมือนเคยนะครับ เพื่อทำการ สะท้อน ส่วนที่เราวาดไว้แล้วเนี่ยไปอีกฟากหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวตัวชิ้นวางเท้าเนี่ยก็เป็นเป็น symmetry ตัวหนึ่งเหมือนกัน มันก็จะช่วยประหยัดเวลาเราได้พอสมควรเลยนะครับ เริ่มแรกเราก็เลือก เส้นที่จะสะท้อนก่อน สาม เส้นนะครับ แล้วเราก็ไปเลือกเส้นที่เป็น mirror line นะครับ ก็จะได้เป็นอย่างนี้ แล้วเราก็ใช้คำสั่ง extrude นะครับ เพื่อให้มันเป็นเป็นสามมิติขึ้นมานะครับ แล้วเราก็เลือก ความหนากับองศามันนะครับ ตัวนี้เป็นเป็นห้าองศานะครับ แล้วก็เลือกเป็น draft outward ก็จะได้เป็นชิ้นวางเท้ามานะครับ แล้วก็เลือกปรับสีปรับอะไรกันนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้มัน ดูแบบสวยงามขึ้นนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ครับ ชิ้นวางเท้าครับ